รับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยความยินดียิ่งนะครับ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว เอกชาญณรงค์ รัชตประธาน ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองน่าน ได้ให้เกียรติจุดธูปเทียน บูชาพระรัตนตรัยขอเรียนเชิญครับ เรียนเชิญท่านผู้ ลำดับต่อไปเรียนเชิญทุกท่านได้กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกันครับ อิมินาสักการเรนะธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสักการเรนะสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัม
มิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณัง
ทิยามิ
กาเมสุมิชฌาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระ
สายาปริตังภูธมังคลัง วิปติปฏิภาหายาสภาสัมปติสิทธิยาสัพพโรคาวินาสายาปริตังภูธมังคลัง
ปริตวานาเมตังสเมตาภทันตา อวิคิตจิตตาปริตังพนันตุ สัพเพ กาเมจารูเปกิเลสิขารตเตจันตลิเควิมาเน ทิเประเตจะคาเมตลุวนาค หเนเคหวัตุมิเกเต ภุมมาจายันตุเทวาชลทลวิสเมยคาคันธพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวลวัจนังสาทโวโนสุนันโต ธัมมัสสวนากาโลอายัมภทันตาธัมมัสสวนากาโลอายัมภทันตา ธัมมัสสวนากาโลอายัมภทันตา นังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามินะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตัสสะ โมมาตยรัตตสรัตนัตยสสะทุกขานะโมมะกติตัสสะตัสสะนะสุวัติโหนโตสัพพทานะโมกาลชเตเจนะวิธิมิโหมิเตจวาเทวนาจะภาลานังปันติตานันจะเสวนาปุจจะปุจนิยานังเอตัมมังคลา ปุเปจกตาปุญญาตาจะสัมมาปณิทิจาเอตัมมังคลมุตตมังภะหุสัจจัญจสิปัญจวินโยจัสุสิกิโตสุ ปัฏฐานังพุทธทารัสสะสังฆโหอนาคุลาจักกัมมันตาเอตัมมังคลมุตตมังทานันจธัมมจริยาจยตกานันจะสังฆโหอนาวจานิกัมมานิ มาหิโตนะเตนะธัมเมนะสัมมาทิกินติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติอนุปคัมมาศิลวาทัสสเนนะสัมปันโนกาเมสุวินัยเขทังนาหิจตุขปัสสยังปุณเรติติกาลนิยเมตตาสุตา วิชาจารณะสัมปันโนสุขโตกาวิโตอนุตตโรปุริสธัมมสารติสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวะติ
สาธุสาธุอะ ตังโนยังมัทุสิถาบุภาราจากาลวะกัมมัง จตุปัจจัยจยตานังสัพพวัตถุตานังวิลันตังอภิวันตังภูเจมะอเพจอาสาธารณะโลกิยะมักกยนังตินังนิปปนะปัจจโยโหตุโน การตำรวจที่ที่เหลือนะครับ เราเป็นว่าสาธุไปพร้อมกันครับ สาธุ เรียนเชิญท่านผู้กำกับท่านผู้มีเกียรติได้ ครับมานั่งตรงเก้าอี้รับรองครับขอเรียนเชิญครับ
วิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุภาพตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจัสสุยิทังธัมมจาริสุปทกินังกายกัมมังวาจากัมมังปทกินังปทกินังมโนกัมมังปณิทิเตปทกินาทักขินานิกตวนาลพันตเทปทกิเนภวตุสัพพมังคลังลาคันโตสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาสุติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันโตสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะ
ใส่หลายๆนี่ใส่หลายๆนี่ เออนั่นใส่หลายๆนี่นะ
เป็นร้อน ภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
ใส่หลายๆนี่ หลังหลังนี่
สา ธ
หุลังนี่เราเทียบนี่ ให้นี่หลายๆหน่อย
ลำดับต่อไปเรียนเชิญทุกท่านได้กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งครับ
บ่อนี่หลายๆนี่
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม
เห็นไหม
ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ กับการทำบุญเจริญพระ